แสงแดดเย็นๆของตอนบ่ายส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆ ลงมาที่ห้องครัวเล็กๆ ที่นารีกำลังล้างจานอยู่ เสียงน้ำไหลปนกับเสียงเศษแก้วกระทบกันเป็นจังหวะ นารีมานี่หน่อย เสียงแหลมของสุมาลี แม่สามี ดังขึ้นจากห้องนั่งเล่น นารีถอนหายใจเบาๆ เช็ดมือเปียกด้วยผ้าขี้ริ้ว ก่อนเดินไปหาแม่สามี ค่ะแม่ นารีก้มศีรษะเล็กน้อยด้วยความเคารพ แม้ในใจจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับท่าทีของแม่สามี ที่ไม่เคยให้เกียรติเธอ สุมาลีนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าๆ ตัวผอมแห้ง แต่สายตาแหลมคม เธอสำรวจนารีจากหัวจรดเท้าด้วยสีหน้าไม่พอใจ ดูสิ แต่งตัวยังไงของเธอ เสื้อผ้าเปื้อนแป้งไปหมด เหมือนคนป่าเถื่อน นารีมองลงดูตัวเอง เสื้อยืดสีขาวตัวเดียวที่เธอมี เปื้อนรอยแป้งจากการทำขนมขายตอนเช้า กางเกงสีเทาซีดจางจากการซักหลายครั้ง เธอรู้ว่าตัวเองดูไม่ดีนัก แต่ก็ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ ขอโทษค่ะแม่ หนูจะไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ นารีพูดเบาๆ อย่าพูดเยอะ ไปเตรียมอาหารเย็น เดี๋ยวอนันต์จะกลับมาแล้ว สุมาลีโบกมือไล่ แล้วก็อย่าลืมถูบ้านด้วย เมื่อไหร่บ้านเราจะสะอาดเหมือนบ้านคนอื่นเขา นารีก้มหน้าเดินกลับไปที่ห้องครัว2 ปีแล้วที่เธอแต่งงานกับอนันต์2 ปีแล้วที่เธอต้องทนฟังคำพูดดูถูกเหยียดหยามจากแม่สามี เธอคิดว่าการแต่งงานจะทำให้เธอหลุดพ้นจากความยากจนในครอบครัวเก่า แต่กลับกลายเป็นว่าเธอเข้ามาอยู่ในนรกแห่งใหม่ เสียงประตูบ้านเปิดดังขึ้น อนันต์เดินเข้ามาด้วยใบหน้าเสื่องซึม เสื้อเชิ้ตขาวยับยุยี่ กลิ่นเหล้าและบุหรี่ติดตัวเขามาด้วย นารีรู้ทันทีว่าเขาไปเล่นการพนันมาอีกแล้ว ลูกกลับมาแล้ว สุมาลีลุกขึ้นไปกอดลูกชาย หิวไหมแม่ให้นารีทำอาหารนะ อนันต์ไม่ตอบ เขาเดินตรงไปนั่งบนโซฟาตัวเก่าที่หนังฉีกขาดหลายจุด ใบหน้าเครียด มือสั่นเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้น สุมาลีถามด้วยความกังวล แม่ครับ ผมหมดตัวและเป็นหนี้เพิ่มอีกแล้ว อนันต์พูดเบาๆ แต่เสียงดังพอให้นารีที่ยืนอยู่ที่ห้องครัวได้ยิน เท่าไหร่ เสียงของสุมาลีแหบแห้ง 30,000 เสียงจานแตกดังขึ้นจากห้องครัว นารีทำจานตกใส่พื้น เธอรู้สึกเหมือนโลกหมุนไปรอบๆตัว 30,000 บาท เงินที่เธอหาได้ใน1 ปีเต็มๆ จากการทำขนมขาย ทำอะไรของเธอ สุมาลีเดินเข้าไปที่ห้องครัวด้วยความโกรธ ดูสิ ทำของแตกหมด เก็บสิ นารีคุกเข่าลงเก็บเศษแก้วด้วยมือที่สั่น เศษแก้วบางชิ้นบาดนิ้วเธอจนเลือดออก แต่เธอไม่สนใจ ในหัวเธอเต็มไปด้วยความคิดเรื่องหนี้สิน อนันต์คะ นารีเดินออกไปหาสามีหลังเก็บเศษแก้วเสร็จ เป็นหนี้เยอะขนาดนี้ เราจะเอาเงินจากไหนไปใช้เขา อนันต์เงยหน้าขึ้นมองเธอ ดวงตาแดง มีเส้นเลือดขึ้น ไม่ต้องมาบ่นกู เป็นเมียอย่ามาเสือก แต่ว่า แต่ว่าอะไร อนันต์ลุกขึ้นยืน กูทำมาหากินเพื่อเลี้ยงดูมึงกับแม่ มึงมาบ่นทำไม จะหาเงินจากไหน นารีพูดเสียงสั่น ที่ผ่านมาที่บ้านใช้จ่ายก็เงินของฉัน ที่หาจากการขายขนมอยู่แล้ว เฮ้ย กล้าพูดแบบนี้เหรอ อนันต์ยกมือขึ้นจะตบ แต่นารีรีบหลบไปทางขวาอย่างรวดเร็ว เธอรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาดื่มเหล้าและเสียเงินจากการพนัน เขาจะโมโหง่าย พอแล้ว สุมาลีเข้าไปขวาง อนันต์ควบคุมอารมณ์หน่อย อนันต์ดูแม่แล้วนั่งลงอีกครั้ง มือปิดหน้าด้วยความเครียด ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เจ้าหนี้บอกว่าถ้าไม่ได้เงินภายในเดือนหน้า จะเป็นไร นารีถามด้วยความกลัว ไม่ต้องรู้หรอก สุมาลีพูดเสียงเย็น เป็นเมียไม่ต้องยุ่งกับเรื่องของผัว คืนนั้นนารีนอนไม่หลับ เธอนอนอยู่บนเสื่อเก่าๆข้างเตียงที่อนันต์นอนหลับสนิท เสียงกรนของเขาดังเบาๆ ภายในใจเธอเต็มไปด้วยความกังวล เธอคิดถึงวันที่ตัดสินใจแต่งงานกับอนันต์ ตอนนั้นเธออายุ 20 ปี แม่ป่วยหนัก พ่อทิ้งบ้านไปแล้ว เธอต้องทำงานหลายอย่างเพื่อหาเงินมาดูแลแม่ อนันต์ตอนนั้นเป็นคนอ่อนโยน พูดจาดี สัญญาว่าจะดูแลเธอให้ดี แต่ความจริงกลับแตกต่างจากที่คิดไว้อย่างสิ้นเชิง หลังแต่งงานได้ไม่นาน อนันต์เริ่มติดเหล้าและการพนัน เขากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวและขี้โมโห ส่วนสุมาลีก็ไม่เคยยอมรับเธอ มักจะพูดว่า เธอเป็นแค่ผู้หญิงมาเกาะกิน นารีลุกขึ้นนั่งเงียบๆ มองออกไปนอกหน้าต่างที่มีแต่ความมืด เธอเริ่มคิดถึงอนาคตที่ดูไม่มีความหวัง หนี้สินเพิ่มขึ้นทุกเดือน งานที่เธอทำก็หาเงินได้ไม่เยอะ ถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่ เธอพึมพำกับตัวเอง จะเศร้าใจมินะ ที่ลูกสาวต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เสียงเศร้าโศกในใจเธอดูเหมือนจะไม่มีใครได้ยิน เธอเพียงแต่นั่งอยู่ในความเงียบ ล้อมรอบด้วยความมืดมิด และความหวังที่ริบหรี่ลงทุกวัน รุ่งเช้าขึ้น เธอต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมขนมไปขาย อนันต์ยังคงนอนหลับอยู่ ใบหน้าของเขาดูสงบ แต่นารีรู้ว่าเมื่อเขาตื่นขึ้น วันใหม่ของปัญหาจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง สัปดาห์ที่ผ่านมา อนันต์เปลี่ยนไป เขาไม่ค่อยพูดจากับนารี มักจะกระซิบคุยกับแม่เป็นระยะเวลานาน นารีพยายามฟัง แต่เขาทั้งคู่จะหยุดพูดทันทีเมื่อเห็นเธอเข้ามาใกล้ บรรยากาศในบ้านเงียบผิดปกติ เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ นารี เสียงของสุมาลีเรียกขณะที่เธอกำลังซักผ้าอยู่ที่ลานหลังบ้าน มาช่วยแม่หน่อย นารีวางผ้าที่กำลังซักลง แล้วเดินเข้าไปในบ้าน สุมาลียืนอยู่ที่ห้องครัวกับแก้วน้ำสีชา กลิ่นหอมๆของน้ำผึ้งมะนาวลอยมา ลูกคงเหนื่อยมาก สุมาลีหันมามองเธอด้วยรอยยิ้มที่ผิดธรรมชาติ แม่ชงน้ำผึ้งมะนาวให้ดื่มนะ แก้เหนื่อย นารีรู้สึกแปลกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่แม่สามีทำอะไรดีๆ ให้เธอ แต่เธอก็ไม่คิดมาก รับแก้วน้ำมาดื่มทันที ขอบคุณค่ะแม่ นารีดื่มน้ำผึ้งมะนาวจนหมดแก้ว รสชาติหวานเปรี้ยวสดชื่น แต่มีรสขมเล็กน้อยท้ายลิ้น ไปพักผ่อนได้แล้ว สุมาลีพูดเบาๆ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นารีกลับไปที่ห้องของตัวเอง ความรู้สึกง่วงเริ่มเข้ามาอย่างรวดเร็ว เธอนั่งลงบนเสื่อ แล้วรู้สึกว่า หัวเริ่มหนัก ตาพร่ามัว แปลกจัง ทำไมง่วงจัง เธอกระซิบกับตัวเองก่อนที่จะล้มลงบนเสื่อและหลับไป เสียงเก่าๆของรถยนต์ดังขึ้นจากระยะไกล นารีค่อยๆลืมตา ห้องรอบตัวเธอไม่ใช่ห้องของเธอ เป็นห้องที่มีฝ้าเพดานสูง ผนังทาสีแดงเข้ม มีกลิ่นหอมของธูปและน้ำหอม ตื่นแล้วหรอ เสียงผู้หญิงเสียงใสดังขึ้น นารีหันไปมอง แล้วเห็นผู้หญิงวัยกลางคน นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้แกะสลัก แต่งตัวเรียบร้อยด้วยผ้าไหมสีม่วง ใส่เครื่องประดับทองคำระยิบระยับ ที่นี่ ที่ไหน นารีลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว แต่ศีรษะเวียนจนต้องค้ำไว้ ที่นี่เป็นบ้านของฉัน ผู้หญิงคนนั้นยิ้ม ฉันชื่อมาดามส่ง ส่วนเธอ เธอมองจากหัวจรดเท้าของนารี ก็คงจะเรียกฉันว่าเจ้านายแล้วล่ะ เจ้านาย นารีพยายามลุกขึ้นยืน ฉันไม่เข้าใจ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ มาดามสงหัวเราะเสียงแหลม อ๋อ เธอยังไม่รู้เรื่องเหรอ เธอหยิบซองจดหมายขึ้นมา นี่ สามีเธอและแม่สามีเขียนให้ฉัน นารีหยิบจดหมายมาอ่าน ตัวอักษรของอนันต์เขียนว่า ขอขายนารีให้มาดามสง ราคา 30,000 บาท เธอเป็นคนขยันและเชื่อฟัง จะทำงานได้ดี ไม่ ไม่ใช่ นารีส่ายหัวอย่างแรง นี่ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิด เขาไม่มีทางขายฉันได้ ขายแล้วจ้า มาดามสงลุกขึ้นเดินไปหยิบกระเป๋าเงิน นี่ ใบเสร็จการรับเงิน 30,000 บาท พอดีกับหนี้ที่สามีเธอติดหนี้เจ้ามือ นารีอ่านใบเสร็จด้วยมือที่สั่น ลายเซ็นของอนันต์และสุมาลีอยู่ที่ด้านล่าง ไม่ใช่ ไม่ใช่ เธอร้องไห้ออกมา ร้องไห้ทำไม มาดามสงพูดเสียงเย็นชา ทำงานให้ฉันดีๆ ฉันจะไม่ทำร้ายเธอ ทำงานอะไร นารีถามด้วยเสียงสั่น ก็ทำงาน รับแขก มาดามสงยิ้มอย่างไม่มีความหมาย ที่นี่เป็นซ่องโสเภณี เธอจะต้องทำให้ลูกค้าพอใจ ไม่ นารีลุกขึ้นวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูล็อกไว้ ไม่ ฉันไม่ทำ ปล่อยฉันไป ประตูล็อกด้วยกุญแจ มาดามสงพูดอย่างสงบ หน้าต่างก็มีเหล็กดัด ออกไปไหนไม่ได้หรอก นารีกรีดร้องและตีประตูอย่างแรง ใครช่วยฉันที ใครช่วยฉันที ห้องนี้เก็บเสียง มาดามสงนั่งลงบนเก้าอี้อย่างเบื่อหน่าย ร้องเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครได้ยินหรอก นารีหันกลับมามองมาดามสงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและความโกรธ ฉันจะไม่ทำตามที่คุณบอก ฉันจะไม่ทำงานให้คุณ อ๋อ เก่งนะ มาดามส่งลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เก็บของ หยิบเชือกและกุญแจมือออกมา ก็ได้ ถ้าเธอไม่ทำงาน เธอก็จะได้ไม่กินข้าว ฉันไม่กลัว นารีพูดด้วยเสียงสั่น แต่ยังคงยืนหยัด ไม่กลัวหรอ มาดามส่งเดินเข้าไปใกล้ แล้วเจ้ามือบ่อนที่มาส่งเธอ เธอจะไม่กลัวหรอ เจ้ามือบ่อน นารีถามด้วยความสับสน ก็คนที่สามีเธอยืมเงิน มาดามส่งยิ้มเจ้าเล่ห์เขาบอกว่าถ้าเธอไม่ทำงานให้ดี เขาจะมาจัดการเธอเอง นารีรู้สึกเหมือนโลกกำลังพังทลายลงรอบตัว เธอนั่งลงบนพื้นแล้วร้องไห้สะอื้น ทำไม ทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบนี้ เงินสำคัญกว่าผู้หญิงเสมอ มาดามส่งพูดเสียงเรียบ สามีเธอเลือกเงิน30,000มากกว่าตัวเธอ ฉันเป็นเมียเขา ฉันเป็นลูกสะใภ้ของแม่เขา ตอนนี้เธอเป็นลูกจ้างของฉัน มาดามสงเดินไปเปิดประตู มีสาวๆรออยู่ข้างนอก เขาจะมาแนะนำให้เธอรู้จักกับงาน ประตูเปิดขึ้น ผู้หญิงสาวสองคนเดินเข้ามา คนหนึ่งสูงผอมแต่งหน้าเข้ม อีกคนเตี้ยอ้วน มีรอยแผลเป็นที่ใบหน้า นี่ดาวกับปลา มาดามส่งแนะนำ เขาจะสอนเธอ ดาวมองนารีด้วยสายตาเศร้า ฉันอยู่ที่นี่มา3 ปีแล้ว ฉัน5 ปี ปลาพูดเสียงเบา ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเธอทำตามที่มาดามสงบอก เธอจะปลอดภัย ฉันไม่ทำ นารีเขย่าหัว ฉันไม่ยอมทำ ดาวและปลามองหน้ากัน แล้วดาวเข้าไปนั่งข้างๆนารี ฉันเคยคิดแบบเธอเหมือนกัน เธอกระซิบเบาๆ แต่ถ้าเราไม่ทำตาม มันจะแย่มาก แย่ยังไง นารีถาม เธอจะได้รู้เอง มาดามสงพูดเสียงเย็น ถ้าเธอยังคิดว่าตัวเองเป็นคุณหนูอยู่แล้วก็ มาดามสงเดินออกไป ประตูปิดลง เสียงล็อกดังขึ้นอีกครั้ง นารีนั่งอยู่ในความเงียบ มือสั่น ใจสั่น ทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อ มาพังทลายลงในเวลาไม่กี่ชั่วโมง สามีที่เธอเคยรัก แม่สามีที่เธอเคยเคารพ กลายเป็นคนที่ทรยศเธอได้อย่างไร้ความปราณี อันนั้น เธอพึมพำชื่อสามีด้วยเสียงแหบพร่าทำไม แต่ไม่มีใครตอบ มีเพียงความเงียบที่หนักหน่วง และความสิ้นหวังที่ค่อยๆ เข้าครอบงำจิตใจเธอ2 วันผ่านไปแล้ว ที่นารีปฏิเสธอาหารทุกมื้อ เธอนั่งอยู่มุมห้องด้วยใบหน้าซีด ริมฝีปากแตก ร่างกายอ่อนแอ แต่ตายังคงเต็มไปด้วยความดื้อรั้น กินข้าวสักนิดเถอะ ดาวนำข้าวต้มและไข่ต้มมาวางไว้ข้างๆนารี ไม่กินแบบนี้ร่างกายจะทรุดโทรม ฉันไม่กิน นารีเอ่ยเสียงแหบ ฉันไม่ทำงานให้พวกเขา เธอคิดว่าการอดอาหารจะทำให้เธอได้กลับบ้านหรอ ปลานั่งลงข้างๆดาว ฉันเคยคิดแบบเธอเหมือนกัน นารีเงยหน้าขึ้นมอง แล้วเกิดอะไรขึ้น มาดามส่งปล่อยให้ฉันอดอาหารไป10 วัน ปลาแตะรอยแผลเป็นที่ใบหน้า วันที่ 11 เธอส่งผู้ชายสองคนเข้าไปในห้อง นารีสะดุ้ง เขาทำอะไรเธอ สิ่งที่เธอคิด ปลาพูดเสียงเศร้า หลังจากนั้น ฉันต้องนอนโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่ง เมื่อกลับมา ฉันก็ยอมทำงาน ไม่ นารีส่ายหน้า ฉันไม่เชื่อ เขาไม่ใจร้ายขนาดนั้น ดาว เสียงมาดามสงดังขึ้นจากข้างนอก นำเธอมาข้างล่าง ดาวกับปลามองหน้ากัน แล้วดาวเอ่ยเบาๆ ตอนนี้เธอจะรู้แล้วว่าที่นี่เป็นนรกจริงๆ ทั้งสองคนจูงนารีลงไปชั้นล่าง ห้องโถงใหญ่ประดับด้วยโซฟาหลายตัว ไฟสีแดงสลัวลาง มีเสียงดนตรีเบาๆดังอยู่ ผู้หญิงสาวอีกหลายคนนั่งอยู่บนโซฟา แต่งตัวด้วยชุดเปิดเผย นี่เด็กใหม่หรอ ผู้หญิงคนหนึ่งหัวเราะเสียงดัง คงคิดว่าตัวเองเป็นคุณหนู อย่าล้อเลย มด ดาวห้าม เธอยังใหม่ ใหม่ไม่ใหม่ก็ต้องทำงาน มดลุกขึ้นเดินมาใกล้ ที่นี่ไม่มีใครพิเศษ พอพอ มาดามสงโผล่มาจากห้องในสุด นารี เข้ามา นารีเดินตามเข้าไปในห้องทำงานของมาดามสง ห้องขนาดกลางที่มีโต๊ะไม้ใหญ่ ตู้เก็บเอกสาร และโซฟาหนังสีน้ำตาล นั่งสิ มาดามสงชี้ไปที่เก้าอี้ตัวเล็ก เราต้องคุยกันเรื่องงาน ฉันไม่ทำ นารียืนอยู่ที่เดิม ฉันไม่ได้ถามเธอ มาดามสงเปิดแฟ้มเอกสาร คืนนี้เธอมีลูกค้าคนแรก ฉันไม่ทำ ฉันจะไม่ทำ นารีตะโกน ถ้าเธอไม่ทำ มาดามสงมองเธออย่างเย็นชา ฉันจะโทรหาสามีเธอ บอกว่าเธอไม่ยอมทำงาน ดี โทรไปเลย นารีพูดด้วยความหวัง เขาจะมารับฉันกลับ มาดามสงหัวเราะเสียงดัง อ๋อ เธอยังคิดว่าสามีเธอจะมารับเธอกลับเหรอ เขาไม่ได้ขายฉันจริงๆ นารีพูดเสียงสั่น นี่คงเป็นแค่การเข้าใจผิด งั้นฉันจะโทรให้เธอฟัง มาดามสองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดเบอร์ แล้วเปิดลำโพงให้นารีฟัง ฮัลโหล เสียงของอนันต์ดังขึ้นจากลำโพง สามีของนารีใช่ไหมะ มาดามส่งพูด เมียคุณไม่ยอมทำงาน ก็บังคับเธอสิ เสียงอนันต์ดังขึ้นอย่างไม่แยแส กูได้เงินแล้ว ต่อไปก็เป็นเรื่องของพวกมึง อนันต์ นารีร้องไห้ อนันต์ช่วยฉันด้วย ฉันเป็นเมียนายนะ เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเสียงอนันต์ดังขึ้นอีกครั้ง กูไม่รู้จักคนชื่อนารี เสียงวางสายดัง นารีตัวเย็นเฉียบ เหมือนถูกน้ำแข็งเทใส่ตัว เธอล้มนั่งลงบนพื้น เห็นไหมะ มาดามสงพูดเสียงเรียบ เธอไม่มีที่ไปแล้ว ไม่ใช่ นารีเขย่าหัวอย่างแรง เขาไม่ใช่คนแบบนั้น เขาเป็นคนแบบนั้น มาดามส่งลุกขึ้นเดินมาใกล้ และตอนนี้ เธอก็ต้องทำงาน
คืนนั้นนารีถูกขังไว้ในห้องเดิม ดาวและปลาเข้ามาหาเธอ ฉันเคยโทรหาแม่เหมือนกัน ดาวนั่งลงข้างๆนารี แม่บอกว่าฉันไม่ใช่ลูกของเขา ไม่ต้องกลับมาบ้าน ส่วนฉันโทรหาสามี ปลาพูดเศร้าๆ เขาบอกว่าฉันรีบตายตายไปจะดีกว่า ทำไมครอบครัวถึงทำได้นารีสะอื้น ทำไมคนที่เรารักถึงทำร้ายเราได้ เพราะเงิน ดาวตอบ คนเราทำอะไรเพื่อเงินก็ได้ ฉันจะหนีจากที่นี่ นารีพูดเสียงแรง ฉันจะหนีให้ได้ หนียังไง ปลาส่ายหน้า ประตูทุกบานล็อก หน้าต่างมีเหล็กดัด มีคนเฝ้าตลอด ฉันไม่สนใจ นารีลุกขึ้นยืน ฉันจะหาทางออกให้ได้
3 วันต่อมา นารีเริ่มสังเกตรูปแบบการทำงานของที่นี่ เธอพบว่าในตอนกลางวันมีคนเฝ้าน้อย ประตูหลังบ้านล็อกด้วยกุญแจเล็กๆ ฉันรู้แล้วว่าจะหนียังไง นารีกระซิบบอกดาว ตอนกลางวัน ประตูหลังล็อกด้วยกุญแจเล็กๆ เธอคิดจะทำอะไร ดาวถามด้วยความกังวล ฉันจะแกล้งป่วย แล้วตอนที่เขาไม่ระวัง ฉันจะวิ่งไปที่ประตูหลัง อันตรายมาก ดาวจับมือนารี ถ้าเธอถูกจับได้ ฉันไม่กลัว นารีพูดเสียงมั่นใจ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว วันรุ่งขึ้น นารีแกล้งปวดท้องเมน ดาวต้องร้องเรียกให้มาดามสงมาดู ปวดมากไหม มาดามสงแตะท้องน้อยของนารี รอเดี๋ยวจะไปเอายามาให้
ตอนที่มาดามสงเดินออกไปเอายา นารีกระโดดลุกขึ้น วิ่งไปที่ประตูหลังบ้านอย่างรวดเร็ว เธอพยายามงัดประตู แต่ยังคงล็อกแน่น ช่วยด้วย เธอตะโกนเสียงดัง ช่วยฉันด้วย จับมันไว้ เสียงของมาดามสงดังขึ้นจากข้างหลัง ผู้ชายสองคนวิ่งมาจับนารีได้ ปล่อย ปล่อยฉัน นารีดิ้นรนอย่างแรง ลากตัวมันลงไป มาดามสงสั่ง ขังห้องใต้ดิน
นารีถูกลากลงไปในห้องใต้ดินที่มืดและเหม็นอับ มีเพียงหลอดไฟดวงเดียวส่องแสงสลัวลาง นี่จะเป็นบทเรียนให้เธอ มาดามสงพูดเสียงเย็น 3 วันไม่มีข้าวและน้ำ ไม่ นารีคุกเข่าลง ฉันจะเป็นคนดี สายไปแล้ว มาดามสงเดินขึ้นบันได คิดให้ดีว่าเธอจะเลือกอะไร เสียงประตูปิดสนิท นารีนั่งอยู่ในความมืดมิด เสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะ จากเพดาน กลิ่นเหม็นอับลอยมา ฉันจะไม่ยอมแพ้ เธอบอกกับตัวเอง ฉันจะไม่ยอมแพ้ แต่ในใจลึกๆ ความหวังเริ่มสั่นคลอน เธอรู้ว่าการต่อสู้กับสถานที่แห่งนี้ ยากกว่าที่คิดไว้มาก 3 เดือนผ่านไป แสงไฟนีออนสีแดงระยิบระยับผ่านผ้าม่านบาง ลอดเข้ามาในห้องเล็กๆ ที่กลายเป็นทั้งที่พักและที่ทำงานของนารี เสียงเพลงดังก้องจากข้างล่าง ผสมปนเปกับเสียงหัวเราะและเสียงแก้วชนกัน บอกให้รู้ว่าธุรกิจของมาดามสงยังคงคึกคักเช่นทุกคืน นารี ลูกค้าอีกคนรออยู่ห้อง5เสียงหยาบของมาดามสงดังขึ้นจากชั้นล่าง นารีหยุดหวีผมชั่วครู่ มองใบหน้าของตัวเองในกระจกเก่าๆ ใบหน้าที่ยังคงสวยงาม แต่ตาคู่นั้นไม่มีแสงแวววับเหมือนเดิม
มาแล้วค่ะ นารีตอบเสียงเบาๆ ลุกขึ้นเดินไปสวมชุดนอนสายเดี่ยวสีแดงรัดรูป กองอยู่ข้างเตียง ที่เพิ่งใช้รับแขกคนก่อนหน้านี้ ชุดที่เธอต้องสวมใส่ทุกคืน ชุดที่ทำให้เธอรู้สึกขยะแขยงเรือนร่าง และเจ็บปวดหัวใจ เธอเดินลงบันไดไปยังชั้นล่าง นารีเห็นดาวและปลา เพื่อนร่วมชะตากรรมกำลังนั่งคุยกับลูกค้าที่โต๊ะมุมห้อง ดาว ปลา นารีพยักหน้าทักทายเบาๆ ก่อนเดินผ่านไปยังห้อง5ระวังตัวนะ ดาวพูดเตือน ได้ยินว่าเป็นลูกค้าหน้าใหม่ ยังไม่รู้นิสัยใจคอ นารีเปิดประตูห้อง5ด้วยความระวัง ภายในห้องมีแสงไฟสีอำพันทำให้บรรยากาศดูนุ่มนวลขึ้น ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟาหนัง เขาดูอายุประมาณ 20 กว่า รุ่นราวคราวเดียวกับเธอ ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงสแล็กสีดำ ดูเป็นผู้ดีและมีการศึกษาสูง สวัสดีค่ะป๋า นารีไหว้ทักทายอย่างสุภาพ สวัสดีครับ ชายหนุ่มลุกขึ้นยืน ผมชื่อธเนศครับ นารีรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เพราะไม่เคยเห็นลูกค้าแนะนำตัว เธอนั่งลงบนโซฟาตัวเดียวกับเขา แต่เว้นระยะห่างไว้พอสมควร ขอโทษนะครับ ธเนศเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอ่อนโยน ผมไม่เคยมาที่แบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ไม่เป็นไรค่ะป๋า นารีตอบเสียงเบา ถ้าป๋าอยากคุยก่อนก็ได้ค่ะ อย่าเรียกผมป๋าเลยครับ ผมรู้สึกไม่ชินหู เรียกผมว่าธเนศหรือคุณเฉยๆดีกว่าครับ